อัปเดตอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งกลางนะครับ คือข้าวเจ้าเวทหอมสันตระนะครับ สัดส่วนตอนนี้ 2 เมตรแล้วครับ นี่ครับ ท่วมหัวผมแล้วครับ ผมสูง 170 ครับ นี่ครับ ใบวี่ครับ ปลายมือเกือบสุดเลยครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ล้มนะครับ แต่ออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหมุนออกมาก่อนครับ นี่ครับ อัปเดตอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ นี่ครับ มื้อนี้วันที่ 20 ตุลานะครับ ออกฮวงนะครับ ฮวงแบบใหญ่ แต่ว่าสัดส่วนสูงมากมายนะครับ แต่ว่ายังไม่ล้มนะครับ แต่ว่าอนาคตคงบ่เหลือนะครับ เพราะว่าสูงแฮงนะครับ นี่ครับ เวสสันตระนะครับ ส่วนฝั่งนั้นเป็นหอมอรวีนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นนาดำพี่น้องนะครับ นี่ครับ ที่มาของคำว่า นาเหมือนกัน แต่นามันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นาหว่านเด้อครับเด้อ ฮอยที่เพิ่นมีนี่คือฮอยเพิ่นสามครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะว่าแปลงหญ้าบ่แม่นนะครับ อันนี้นาหว่านเพิ่นครับ แต่ว่ามันหาข้าวไม่เจอนะครับ นี่ครับ นี่คือคำตอบของคำถามว่า เป็นหยังผมคือบ่เฮ็ดนาหว่านนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ เป็นข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงนาปกตินะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เบิ่งครับ ฮวงครับ ครับ เบิ่งฮวง เบิ่งนี่ครับ นี่เป็นแปลงหลักครับ แปลงหลักที่บำรุงอย่างดีนะครับ นี่ครับ มีแต่ฮวงครับ ความสูงประมาณเมตร 20 นะครับ นี่ครับ มีแต่รวงนะครับ ใบธงตั้งนะครับ ใบวี่ตั้งทีหลีเลยครับ ที่เหลือนั่นก็คือรวงอย่างเดียวนะครับ ฮวงอยู่ใต้ใบวี่นะครับ ใบธงนะครับ เทียบให้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้นาปกติกับนาที่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ พู้นครับ มีแต่ข้าวครับ เป็นก้อนๆ อยู่ครับ พู้นครับ เบิ่งฮวงเพิ่นครับ พู้นครับ แนมไปขาวไปเบิดเลยครับ ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ก็คือใบธงเพิ่นจะตั้งนะครับ ใบธงจะตั้ง แล้วก็ลำต้นจะเขียวตลอดนะครับ เขียวตลอดนะครับ ใบธงหรือว่าใบวีนะครับ ตั้งนะครับ อันนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวป่น ข้าวดีด ข้าวเด้งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีเก็บอีกรอบสองนะครับ ก่อนจะเก็บเกี่ยว นี่ครับ มีรถเลียนหลอดอยู่ครับ ต้นหนึ่งนะครับ นี่มีต้นหนึ่งครับ นะครับ นั่นต้นหนึ่งนะครับ รอบแรกเก็บออกไปแล้วนะครับ เทียบฮวงนะครับ ครับ แล้วก็ความงามของนาที่ใส่ปุ๋ยคอกกับบ่ได้ใส่นะครับ นี่ครับ ฮวงเป็นก้อนๆ อยู่ครับ หนาตึบเลยครับ ใบวี ใบธงตั้งทีรีครับ นี่คือจุดเด่นนะครับ ลักษณะเด่นของพันธุกรรมข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ อันนี้น้ำยังบ่ได้ระบายออกนะครับ รออีกจักหน่อยนะครับ ก็เริ่มจะใบธงเหลืองในจักหน่อยแล้วครับ แต่ว่าหมากเม็ดก็ยังก้นบ่ทันสอดนะครับ นี่ครับ อัปเดตวันนี้วันที่ 20 ตุลานะครับ 68 นะครับ โอเคครับ แก้ว